สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะเปิ้ลพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินชุดแปลงเล็ก 10 แปลงพิเศษของเรานะคะ ที่เราเพิ่งเปิดจองนะคะ เปิดขายนะคะ แปลงนี้แปลงที่ 2 ค่ะ แปลง P9 ค่ะ แปลง P9 แปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 160 ตารางวานะคะ ตรงนี้เราขายกันที่ตารางวาละ 5,900 นะคะ แปลงนี้ตกแค่ 944,000 นะคะผ่อนได้ 3 ปีนะคะ นู่นธงสีเหลือง มีถนนตัดผ่านมายังหน้าแปลงที่ดินนะคะ เห็นไหมถนนนะคะ แล้วก็ธงสีเหลืองของเรานะคะธงสีเหลืองของเรานะคะ แล้วก็จะมีท่อน้ำเนาะ ท่อน้ำนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ตรงนั้นนะคะนั่นนะคะ เนี่ยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ท่านดูไฟฟ้าค่ะ ไฟฟ้าค่ะ มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้วนะคะนั่นนะคะอาณาเขตนะคะ จุดหลักก็คืออยู่ตรงธงเหลืองนี้นะคะ จนมาถึงธงสีชมพูนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หลักเขต 160 ตารางวาแล้วด้านข้างค่ะ เป็นคลองค่ะ คลองน้ำนะคะ มีน้ำใช้ทั้งปีแน่นอนถ้าท่านทำการเกษตรนะคะ ด้านข้างไปอีกก็เป็นวิวท้องทุ่งนาค่ะ เดินตามมันมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แปลง P9 นะคะ แปลง P9 ของเรานะคะนู่นท่านมีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนบ้านเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ P9 นะคะ 160 ตารางวา บรรยากาศสุดยอดมากๆเลยนะคะ เพิ่นจะบอกค่ะ บรรยากาศโปร่งโล่งสบาย อากาศดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยเปิ้ลชอบน้ำนี่มากเลยค่ะ น้ำท่านจะมีใช้ทั้งปีเห็นไหมคะ เราต้องขาดน้ำไม่ได้ค่ะ ซื้อที่ดินพยายามเลือกตรงที่มีน้ำนะคะ ถนนก็ตัดผ่านไฟฟ้าก็พร้อมนะคะ ตรงนี้พร้อมทุกอย่างแล้วนะคะสำหรับแปลงเล็กของเรานะคะ บ้านสวนคลอง 14 นะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่รอบๆบริเวณของบ้านสวนคลอง 14 ข้างในจะเป็นบ้านสวนคลอง 14 นะคะ วงเวียนใหญ่ของเรา เราจะมีวงเวียนใหญ่ตั้ง 22 ไร่นะคะ ซึ่งจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นสวนสุขภาพให้กับทุกท่านนะคะ ได้แบบไปเดินเล่นไปเดินพักผ่อนหย่อนใจนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะแล้วก็สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกแค่ 2 กิโลค่ะ ใกล้กับร้านบิตเตอร์สวีทนะคะ ร้านกาแฟค่ะ ใกล้กับมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม ใกล้กูดูคลองคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ อุทยานไม้ใหญ่ค่ะ ตลาดต้นไม้ไก่คู่ค่ะ คาสกาต้ากอล์ฟคลับค่ะ มสว องครักษ์ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ปั๊มเชล ปั๊มปตท โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ เห็นไหมคะ เขาอยู่ใกล้แหล่งสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ นี่ท่านต้องรีบมาซื้อแบบนี้ค่ะ ที่ดินแบบนี้นะคะ ไว้เพื่อสร้างบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ โคกหนองนาโมเดล หรือท่านจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้ค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ เสาร์อาทิตย์เราก็มาพักผ่อนชิลๆอยู่ในบ้านสวนของเรา อยู่ในป่าในกรุงนะคะ ตรงนี้ป่าในกรุงนะคะ ซึ่งขับรถจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงเศษๆนะคะ ก็จะมาถึงยังที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ ท่านเห็นวิวทุ่งนาไหมคะ เขียวขจีเนี่ยค่ะ ถ้าท่านมาอยู่ที่เนี่ยท่านจะได้พบแต่ความเขียวขจี พบแต่ต้นไม้นะคะ เราจะมีความสบายตาค่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเลยนะคะ นี่คือชุดแปลงเล็กค่ะ แปลงที่ 2 ที่เปิ้ลพาท่านมาชมนะคะ แปลง P9 นะคะ แปลงนี้ค่ะผ่อนได้ 3 ปีค่ะ ราคาแค่ 44,000 บาทนะคะ ซื้อสดเป็นบอกเลยโฉนดพร้อมโอนค่ะ ซื้อผ่อนผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ 3 ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะ ช่วงผ่อนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ทันทีเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปชมแปลงเล็กอีกต่อไป 8 แปลงนะคะค่ะ ติดต่อเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนาดนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ รบกวนทุกท่านกดติดตามช่อง YouTube ไว้เปิ้ลด้วยนะคะ 0954018698 ค่ะสำหรับวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ